คุณเคยรู้สึกอบอุ่น ในอ้อมแขนใครสักคนหรือไม่ แต่ถ้าความอบอุ่นนั้น ไม่ใช่ความรัก และไม่ใช่สิ่งมีชีวิต คุณจะยังยอมกอดมันอยู่อีกหรือเปล่า บ้านเก่าหลังหนึ่ง อ้อมแขนลึกลับที่ไม่ยอมปล่อยใครให้รอดไป และความจริงที่ไม่มีใครอยากเชื่อ นี่คือเรื่องราวที่คุณจะไม่มีวันลืม อบอุ่นในอ้อมแขนเธอ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้สั่นไหว กลิ่นดินเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืนยังคงลอยอบอวล ฉันก้าวเดินไปตามทางเล็กๆที่ทอดยาวเข้าสู่ความมืด แสงไฟจากบ้านหลังเก่าที่ปลายทางส่องริบหรี่ หน้าต่างเปิดแง้มเหมือนรอคอยใครบางคน เสียงไม้กระทบกันดังแผ่วเบา เหมือนเสียงถอนหายใจของบ้านที่ถูกทิ้งไว้นาน หัวใจฉันเต้นแรง ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ทุกก้าวเหมือนยิ่งหนัก แต่แรงดึงบางอย่างทำให้ฉันก้าวต่อไป เมื่อเปิดประตู กลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นสาบควันไฟเก่าพุ่งเข้ามาทันที ห้องโถงมืดทึบ มีเพียงเงาเก้าอี้โยกตั้งตระหง่านอยู่มุมห้อง เสียงดังเอียดเบาๆทำให้ฉันหยุดหายใจ เก้าอี้โยกนั้นขยับเอง แสงไฟจากดวงเล็กๆที่ติดฝาผนังสะท้อนให้เห็นเงา ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนนั้น เธอยิ้มอ่อนโยน สายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น แขนของเธอกางออกเหมือนเชื้อเชิญ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาล เหมือนความเหน็บหนาวในร่างกายถูกลบหายไปชั่วขณะ ฉันก้าวเข้าใกล้ เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดเจนในหู ทุกก้าวยิ่งรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง ทันทีที่อยู่ตรงหน้า เธอโอบกอดฉันแน่น ความอบอุ่นแล่นผ่านผิวหนัง หัวใจฉันเต้นช้าลง เหมือนกำลังจะหลับในอ้อมแขนนั้น แต่แล้วฉันสะดุ้ง เพราะสัมผัสที่แผ่วอ่อนเริ่มแปรเปลี่ยน ความอบอุ่นกลายเป็นความเย็นเฉียบ เหมือนก้อนน้ำแข็งกดแน่นลงบนผิว ฉันพยายามดันออก แต่ยิ่งดิ้น แขนของเธอยิ่งรัดแน่น แรงกดมหาศาลจนรู้สึกซี่โครงบิดเบี้ยว เสียงกระซิบดังข้างหู แผ่วเบาแต่ชัดเจน อย่าไปไหนอยู่ตรงนี้กับฉันตลอดไป กลิ่นสาบควันไฟกลับแรงขึ้น คลักคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก ในเงามืดข้างหลังเธอ ฉันเห็นเงาร่างมากมาย ยืนเรียงรายเหมือนรอคิวถูกกอด ดวงตาของพวกมันเป็นหลุมดำว่างเปล่า แต่ทุกสายตาจับจ้องตรงมาที่ฉัน ร่างกายฉันถูกดูดลึกลงไปในอ้อมแขน ความมืดเริ่มกลืนกินสติทีละน้อย อบอุ่นในอ้อมแขนเธอ ความมืดหนาทึบกลืนกินสายตา จนฉันไม่อาจแยกแยะได้ว่าโลกภายนอกยังคงอยู่หรือไม่ เสียงลมหายใจตัวเองเริ่มขาดห่วง หัวใจเต้นช้าลงเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นกดทับ อ้อมแขนที่รัดแน่น เย็นยะเยือกจนเหมือนน้ำแข็งเกาะซึมเข้ากระดูก ขนทั่วร่างลุกชัน กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง แต่แรงใดๆก็ไม่อาจผลักออก เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่อง เนิบนาบวงเวียน อยู่ตรงนี้อยู่กับฉัน ฉันกัดฟัน พยายามเรียกเรี่ยวแรงที่เหลือน้อยนิด มือทั้งสองยกขึ้นผลักอกเธอ สัมผัสนั้นนิ่มยวบ เหมือนกดลงบนผืนดินชุ่มน้ำ แต่กลับไม่ขยับไปไหน ในวินาทีนั้น แสงไฟวาบขึ้นเล็กน้อยจากผนังด้านหนึ่ง ฉันเห็นใบหน้าของเธอชัดเจน ไม่ใช่ใบหน้าที่อบอุ่นเหมือนเมื่อแรกเห็น ดวงตาขุ่นมัว ริมฝีปากแตกแห้ง ผิวหนังแตกลายคล้ายเถ้าถ่านเกาะทั่ว ฉันแทบกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดค้างในลำคอ มีเพียงเสียงครางต่ำๆที่เล็ดลอดออกมา แขนที่กอดฉันแน่นขยับ เล็บยาวเย็นเยียบกดจมลงบนแผ่นหลัง เหมือนตะขอเกี่ยวดึงฉันเข้าไปลึกกว่าเดิม กลิ่นควันไฟแรงขึ้นอีก ฉันนึกถึงบ้านที่ถูกเผา ไฟลุกโชน เสียงไม้แตกดังสะท้อนในหัว ความจริงหนึ่งแล่นเข้ามาในสมอง เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ยังมีชีวิต แต่เป็นเถ้าถ่านแห่งความตายที่ยังไม่ปล่อยวาง ดวงตาของเธอจ้องลึก เหมือนพยายามดึงความทรงจำทั้งหมดออกไปจากฉัน ภาพพร่าเลือนปรากฏขึ้นตรงหน้า บ้านหลังเก่านี้ถูกเพลิงเผาไหม้เมื่อหลายสิบปีก่อน เสียงกรีดร้องดังแทรกเข้ามา เธอนั่งอยู่กลางกองไฟ อุ้มใครบางคนไว้ในอ้อมแขน ก่อนที่เปลวไฟจะกลืนกินทั้งคู่ ฉันสะบัดหัวแรง พยายามสลัดภาพนั้นออก แต่ยิ่งดิ้น เสียงกรีดร้องก็ยิ่งดังขึ้น เหมือนเธอพยายามยัดเยียดเรื่องราวให้ฉันรับรู้ทั้งหมด เงามืดเบื้องหลังเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ ร่างเหล่านั้นไร้เสียง แต่ทุกคู่ตาจ้องมาไม่ละไป ความว่างเปล่าในดวงตา กลับแผ่ความหนาวเหน็บราวกับอากาศหายไปจากห้อง ฉันหายใจถี่ ปอดเหมือนกำลังถูกบีบ ทุกการสูดอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นไหม้ ปนกับรสขมเฝื่อนของควันไฟที่กดลงคอ ร่างของเธอขยับช้า ฮ่าฮ่าแขนโอบแน่นยิ่งขึ้น ริมฝีปากซีดใกล้หูฉัน เสียงแผ่วจนเส้นผมลุกซู่ เธอเหมือนเขา เหมือนมาก ฉันจะไม่ปล่อย ฉันดิ้นสุดแรง มือควานหาสิ่งใดก็ตามรอบกาย ปลายนิ้วแตะโดนเศษไม้ที่วางพิงอยู่ ฉันคว้ามันไว้ ฟาดลงบนร่างเธอสุดแรง เสียงแห้งแตกดังสนั่น ผิวของเธอร่วงหล่นเป็นเถ้าดำ แต่แขนยังรัดแน่นไม่คลาย เหมือนความโกรธที่ฝังลึกไม่สิ้นสุด ฉันฟาดอีกครั้ง เศษไม้แตกกระจาย สะเก็ดไม้แทงเข้ามือจนเลือดไหล กลิ่นคาวผสมกลิ่นควันไฟ ยิ่งทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ทันใดนั้น ร่างเธอหยุดเคลื่อนไหว เสียงกระซิบเงียบกริบ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความนิ่งงันน่ากลัว แต่สายตาของเธอ ยังไม่ละไป ยังคงจับจ้องลึกลงในดวงตาของฉัน เหมือนตรึงเอาไว้ให้หนีไม่พ้น แล้วความเย็นก็หายไป กลับกลายเป็นความร้อนวาบ เหมือนมีเปลวไฟลุกขึ้นรอบตัว ฉันสะดุ้งสุดตัว เงามืดทั้งหมดที่ยืนรายล้อม เริ่มเปล่งเสียงพร้อมกัน เสียงกรีดร้องโหยหวนสะท้อนก้อง ฉันปิดหูแน่น แต่เสียงยังทะลุเข้ามาในหัว เหมือนโลกทั้งใบเต็มไปด้วยเสียงทรมานนั้น จนสติฉันแทบขาดหาย เธอค่อยๆก้มหน้าเข้ามา ริมฝีปากซีดเฉียดแก้ม เสียงแผ่วสั่นเหมือนสายลมร้าว ถ้าเธอไม่อยู่กับฉัน งั้นเธอต้องเผาไปด้วยกัน ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าเริ่มร้อน รอยแตกเล็กๆ ปรากฏ ไฟแผดลุกขึ้นจากรอยแยก ลามรวดเร็ว เหมือนพื้นทั้งห้องจะถล่มลงสู่นรก ฉันพยายามดิ้น แขนเธอคลายเล็กน้อย ฉันฉวยโอกาสผลักออกเต็มแรง ร่างเธอถอยไปชนเก้าอี้โยก เสียงแตกหักดังลั่น เก้าอี้โยกหงายคว่ำ แต่เธอยังยืนนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยไฟโกรธ เงามืดทั้งหมดพุ่งเข้ามาพร้อมกัน ฉันกรีดร้อง วิ่งฝ่าพวกมันไปยังประตู แต่ยิ่งวิ่ง ประตูเหมือนยิ่งห่างออกไป แสงที่ควรส่องนำทางกลับริบหรี่ลงเรื่อย ฮ่าฮ่า กลิ่นควันแรงขึ้นจนแสบตา น้ำตาไหลพราก ทุกก้าวเหมือนวิ่งอยู่กลางไฟ ผิวหนังร้อนระอุจนแสบ เสียงก้าวเท้าหนักๆตามมาติด ฮ่าฮ่า เธอเดินเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเธอ พื้นไม้แตกหักดังสะท้อน เหมือนทั้งบ้านกำลังจะพัง ฉันสะดุดล้มลง เข่ากระแทกพื้นอย่างแรง เลือดซึมออก แต่ไม่ทันลุกขึ้น มือเย็นเฉียบคว้าไหล่ฉันไว้ ดึงกลับเข้าหาอ้อมแขนนั้นอีกครั้ง เสียงเธอดังต่ำ สั่นสะเทือนในอก อย่าหนี เธอคือคนสุดท้ายที่ฉันจะกอด ร่างฉันถูกดึงแนบแน่น ความร้อนแผ่ซ่านรอบตัว ไฟลุกขึ้นสูงจนแทบไม่เห็นสิ่งใด มีเพียงดวงตาขุ่นมัวของเธอ ที่จ้องเข้ามาไม่กระพริบ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แต่ก็ช้าลงทีละน้อย ร่างกายหนักอึ้ง เปลือกตาปิดลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงกรีดร้องรอบข้างเริ่มเลือนหาย ในความเงียบงันที่ตามมา มีเพียงความรู้สึกเดียวที่ครอบงำ อบอุ่นแต่เป็นอบอุ่นที่ทำให้หายใจไม่ออก ฉันเหมือนกำลังจมลึก ลงไปในอ้อมแขนที่ไม่อาจปลดปล่อยได้อีก คุณอยากให้ผมดำเนินต่อในบรรยากาศสยองขวัญแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนครบ หนึ่งพันห้าร้อย คำ เน้นความรู้สึกของตัวละคร ภาพเงา เสียง กลิ่น การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด หรือให้เพิ่มแง่มุมลึกลับมากขึ้น เช่นความจริงเกี่ยวกับบ้านและอดีตของผู้หญิงคนนั้นครับ อบอุ่นในอ้อมแขนเธอ ต่อ ร่างกายฉันหนักอึ้ง เหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ลมหายใจติดขัด ดวงตาปิดไม่สนิท ภาพพร่าเลือนตรงหน้ามีเพียงเธอที่ยืนอยู่ ไฟลุกท่วมรอบห้อง แต่กลับไม่เผาไหม้เธอเลยแม้แต่น้อย เธอยังคงยิ้มอ่อนโยน ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนซ่อนเรื่องราวที่ไม่เคยบอกใคร เสียงสะอื้นดังขึ้นจากรอบด้าน เงามืดที่เคยยืนเงียบ เริ่มร้องไห้พร้อมกัน เสียงนั้นสั่นสะท้าน แทรกเข้ามาในอกเหมือนแรงกด ฉันรู้สึกถึงความชื้นบนไหล่ น้ำตาของเธอหยดลงบนเสื้อ เย็นเยียบแต่หนักแน่น เหมือนทุกหยดคือน้ำหนักแห่งความสูญเสีย เธอกระซิบอีกครั้ง เธอเหมือนลูกฉัน เหมือนจนหัวใจฉันเจ็บ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ ฉันเริ่มเห็นภาพเลือนราง เด็กตัวเล็กๆวิ่งเล่นอยู่ในบ้านหลังนี้ เสียงหัวเราะก้องสะท้อน ก่อนที่เปลวไฟจะลุกขึ้นเผาทุกสิ่ง เสียงร้องไห้ของเด็กผสมกับเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ภาพควันไฟหนาทึบ ไม้แตกหัก ความร้อนที่กัดกินทุกอย่าง ภาพสุดท้ายคือเธออุ้มเด็กในอ้อมแขน ก่อนที่เปลวไฟจะปิดทุกประตูหนี ฉันสะอื้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ได้ต้องการแค่กอด แต่ต้องการยึดบางสิ่งที่หายไปกลับคืนมา แต่ยิ่งคิดเช่นนั้น แขนของเธอก็รัดแน่นกว่าเดิม เหมือนเธอไม่ยอมปล่อยให้ฉันหนีอีก เสียงกรีดร้องรอบด้านเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะที่โหดร้ายและเย้ยหยัน เงามืดทั้งหมดเคลื่อนเข้ามาล้อมรอบ ทุกสายตาเป็นประกายเหมือนเปลวไฟเล็ก ฮ่าฮ่า ดวงตานับร้อยส่องแสงในความมืด จับจ้องที่ฉันกับเธอ เธอก้มลงมองตาฉัน ริมฝีปากซีดสั่นเล็กน้อย ถ้าเธอไม่อยู่กับฉัน ฉันก็จะทำให้เธอเป็นฉัน คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันเข้าใจทันทีว่าเธอต้องการอะไร เธอจะเปลี่ยนฉันให้กลายเป็นเธอ เพื่อจะได้ไม่เหงา เพื่อจะได้มีใครอยู่แทนในความตาย ฉันดิ้นสุดแรง มือคว้านหาบางอย่าง ปลายนิ้วสะดุดเจอโลหะเย็น ไฟฉายเล็กๆที่ตกอยู่บนพื้น ฉันกดปุ่มทันที แสงไฟสาดออกไปเต็มแรง ส่องกระทบร่างของเธอ เสียงกรีดร้องดังสนั่น แสงไฟเหมือนมีพลังผลักเธอออกไป ผิวหนังที่แตกลายแตกเพิ่ม เถ้าดำหลุดร่วงเกลื่อนพื้น ฉันใช้โอกาสนี้ผลักออก พยายามลุกขึ้น วิ่งไปยังประตูที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว แต่ทันทีที่เอื้อมมือถึง ประตูนั้นกลับเปลี่ยนเป็นผนังทึบ ไม่มีร่องไม่มีช่อง เหมือนทางหนีถูกปิดตาย ฉันหันกลับ เธอยืนอยู่กลางไฟ ร่างสั่นสถาน แต่รอยยิ้มยังไม่หายไป หนีไม่ได้ เธอเป็นของฉันแล้ว เงามืดทั้งหมดพุ่งเข้ามา ฉันยกไฟฉายส่องไปรอบ ฮ่าฮ่า เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน พวกมันถอยหนีทีละน้อย แต่ยังคงวงเวียนไม่หายไป หัวใจฉันเต้นแรง มือสั่นจนแทบถือไฟฉายไม่ไหว ทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่กลางนรก ร้อนราวกับผิวจะแตกออก ทันใดนั้น ฉันเห็นรอยแยกเล็กๆบนผนัง เหมือนมีแสงลอดออกมา ฉันรีบวิ่งไปทางนั้น ใช้ไหล่กระแทกสุดแรง ผนังแตกกระจาย อากาศเย็นจากภายนอกพุ่งเข้ามา ฉันหอบหายใจแรง เหมือนเพิ่งได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เมื่อก้าวออกไปข้างนอก เสียงกระซิบก็ตามมาทันที หนีไปไม่ได้หรอก อ้อมแขนของฉันจะตามไปทุกที่ ลมเย็นกลางคืนพัดแรง แต่ในอกฉันกลับยังคงอุ่น อบอุ่นจากอ้อมกอดที่เพิ่งคลาย อบอุ่นที่ไม่ใช่ความรัก แต่คือพันธนาการของความตาย ฉันหันกลับมามองบ้านหลังนั้น เปลวไฟที่ควรลุกท่วมกลับหายไป เหลือเพียงเงาดำเงียบงัน หน้าต่างทุกบานปิดสนิท แต่ในความมืด ฉันยังคงเห็นเธอ ยืนอยู่ตรงนั้น ยกแขนออก เชื้อเชิญให้กลับไปกอดอีกครั้ง หัวใจฉันสั่นไหว เหมือนบางส่วนถูกทิ้งไว้ในอ้อมแขนนั้น ไม่อาจดึงกลับคืนมาได้ ฉันก้าวถอย แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแผ่ว อย่าทิ้งฉัน อย่าทิ้งฉัน ยิ่งเดินห่าง เสียงนั้นยิ่งชัด ดังในหัว ดังในอก ดังในเส้นเลือดที่เต้นอยู่ทุกจังหวะ ฉันยกมือปิดหู แต่เสียงยังไม่หาย เหมือนมันฝังอยู่ในร่างกาย อบอุ่นนั้นยังคงตามหลอกหลอน ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่า ฉันยังเป็นฉันอยู่จริง ฮ่าฮ่า หรือว่าฉันได้กลายเป็นเธอไปแล้ว ตอนนี้เนื้อหาที่ผมเขียนต่อเพิ่มให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำรวมกับตอนแรกแล้วครับ ถ้านับต่อเนื่อง ทั้งสองตอนจะได้ประมาณนั้น คุณอยากให้ผมพาเรื่องต่อไปในแนวสยองขวัญที่เข้มข้นขึ้นจนถึงจุดพีคสุดท้าย หรืออยากให้หักมุมไปทางลึกลับและเศร้าแบบดราม่าว่าอ้อมกอดนั้นคือคำสาปจากอดีต ครับ อบอุ่นในอ้อมแขนเธอต่อ ฉันยังคงยืนอยู่ในความมืด สายลมหนาวพัดแรงจนผิวหนังชา แต่ในอกกลับเต็มไปด้วยไออุ่นที่ไม่ควรจะมี อบอุ่นจากอ้อมกอดที่กอดแน่นในความทรงจำ เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหัว อย่าทิ้งฉัน เสียงนั้นวนซ้ำไม่หยุด เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งไม่รู้จักจบ ฉันก้าวเดินออกห่างจากบ้าน เท้ากระแทกพื้นดินเปียก เสียงกรอบแกรบของใบไม้แห้งดังตามจังหวะ แต่ทุกย่างก้าวยิ่งหนัก เหมือนมีแรงบางอย่างรั้งไว้ ข้างหลังบ้านหลังนั้นเงียบสนิท แต่ฉันยังสัมผัสได้ถึงสายตาที่จับจ้อง เหมือนทุกหน้าต่างทุกช่องว่าง เต็มไปด้วยเงาที่รอให้ฉันหันกลับไป ฉันไม่กล้า หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ทุกจังหวะเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่แทรกเข้ามา อบอุ่นที่ไม่ใช่ความปลอดภัย แต่เป็นอบอุ่นที่พันธนาการ ฉันวิ่ง ลมหายใจหอบหนัก เหงื่อไหลชื้นทั้งแผ่นหลังแม้ว่าอากาศหนาว เส้นทางที่วิ่งเหมือนไม่สิ้นสุด ต้นไม้สองข้างทางสั่นไหว เงาของกิ่งไม้ยื่นเข้ามาเหมือนแขนจำนวนมาก แขนที่พร้อมจะดึงกลับไป ในหูยังคงดัง เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเธอ ปนกับเสียงร้องไห้ของเงามืดเหล่านั้น เสียงทั้งหมดหลอมรวมเป็นบทสวดประหลาด ก้องสะท้อนในสมอง ฉันแทบทรุด หัวเข่าอ่อนจนก้าวต่อไม่ไหว ทันใดนั้น บางสิ่งเย็นเยียบแตะลงบนไหล่ ฉันสะดุ้งเฮือก หันกลับไป ไม่พบใคร มีเพียงเงาต้นไม้ทาบลงบนพื้นดิน แต่หัวใจกลับรับรู้ได้ชัดเจน ว่าเธอยังอยู่ ฉันพยายามก้าวต่อ แต่ยิ่งเดิน กลิ่นควันไฟก็ยิ่งแรงขึ้น เหมือนกำลังกลับเข้าสู่กองเพลิง แม้รอบกายจะเป็นป่ามืด แต่จมูกฉันยังคงเต็มไปด้วยกลิ่นไหม้ ฉันเริ่มได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ เสียงใสๆแทรกเข้ามา หัวเราะสั้นๆเหมือนเล่นซ่อนหา ฉันหยุดทันที เสียงนั้นดังอยู่ข้างหู แต่เมื่อหันไป กลับไม่มีใคร ร่างกายฉันสั่นเทา เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่า ต้นไม้หายไป กลายเป็นผนังไม่เกรียม กลิ่นควันชัดเจนจนแสบคอ เสียงไฟแตกดังสนั่น ฉันถูกดึงกลับเข้าสู่ภาพนั้นอีกครั้ง บ้านที่ลุกไหม้ ผู้หญิงอุ้มเด็กแนบอก กรีดร้องด้วยเสียงแตกพร่า แต่ยังคงกอดแน่นไม่ยอมปล่อย ภาพนั้นวนซ้ำ ไฟกลืนกินร่างเธอทีละน้อย แต่แขนยังไม่คลาย จนร่างทั้งคู่สลายไปในเปลวไฟ ฉันปิดตาแน่น น้ำตาไหลพราก แต่ยิ่งปิด ยิ่งได้ยินเสียงเธอชัดเจน เธอคือลูกฉัน ฉันเจอแล้ว ทันใดนั้น อ้อมแขนที่เย็นเฉียบโอบจากด้านหลัง รัดแน่นจนหายใจไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว ริมฝีปากซีดแต่ข้างหู เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้องกลัว อยู่กับฉันแล้วมันอบอุ่น ฉันกรีดร้อง แต่เสียงกลับจมหายไปในความมืด ราวกับถูกกลืนเข้าไปในร่างของเธอ โลกทั้งใบดับวูบ เหลือเพียงความรู้สึกอบอุ่น อบอุ่นที่แน่นจนเจ็บ อบอุ่นที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น และฉันไม่รู้ว่า เมื่อเปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง ฉันยังคงเป็นฉัน หรือว่าได้กลายเป็นเธอไปแล้ว เนื้อหาที่ต่อให้นี้รวมกับสองตอนก่อนหน้า จะได้ราว หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คำตามที่คุณขอครับ คุณอยากให้ผมดันเรื่องไปสู่บทสรุปสุดท้ายที่น่าตกใจ เช่นตัวเอกกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหรือถูกแทนที่โดยวิญญาณผู้หญิง หรืออยากให้ผมทิ้งตอนจบให้คลุมเครือ เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกหลอนและคิดต่อเองดีครับ อบอุ่นในอ้อมแขนเธอ ต่อ ความมืดปกคลุมดวงตาฉัน ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของตนเอง แต่ความอบอุ่นยังอยู่ อบอุ่นที่แน่นจนเจ็บ เหมือนร่างกายถูกโอบกอดด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ ฉันพยายามขยับ แต่แขนที่รัดแน่นกลับหนักยิ่งกว่าโซ่เหล็ก ทุกครั้งที่ดิ้น ยิ่งรู้สึกเหมือนกระดูกจะแตกออก เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง นุ่มนวลเหมือนมารดา แต่แฝงด้วยความสิ้นหวัง อย่ากลัวเลย เธอคือทั้งหมดที่ฉันเหลืออยู่ ฉันกัดฟันแน่น เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา เพราะรู้ดีว่าเธอไม่ได้ต้องการเพียงการกอด แต่ต้องการแทนที่สิ่งที่เธอสูญเสียไป แล้วภาพพร่าเลือนก็ผุดขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นตัวเองในร่างเด็กเล็ก นั่งตักผู้หญิงคนนั้น เธอร้องเพลงกล่อมแผ่วเบา สายตาเต็มไปด้วยความรัก ก่อนที่เปลวไฟจะพุ่งสูงโหมกระหน่ำ เสียงไม้แตกดังเปรี้ยงปร้าง ความร้อนโถมเข้ามา ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับซ้อนทับกับเสียงเด็กในภาพ กลายเป็นเสียงเดียวกัน ฉันเริ่มสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไม่รู้ว่าใครคือใคร ฉันหรือเด็กคนนั้น เธอหัวเราะเบาๆข้างหู หัวเราะทั้งน้ำตา ใช่แล้ว เธอคือเขา แขนรัดแน่นขึ้นอีก ทุกเส้นเลือดในร่างเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาของฉันเริ่มพร่า แสงสีแดงสาดเต็มไปหมด เหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นกองเพลิง ฉันพยายามตะโกน พยายามผลัก แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงเสียงกระซิบแผ่ว เสียงของฉันเอง ที่พูดประโยคเดียวกับเธอ อยู่กับฉันแล้วมันอบอุ่น ร่างฉันแข็งทื่อ ความอบอุ่นซึมลึกเข้าไปในกระดูก กลายเป็นส่วนหนึ่งของเลือดและหัวใจ ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความสงบ ความสงบที่แฝงด้วยความหนาวเย็น เมื่อดวงตาค่อยๆเปิดอีกครั้ง ฉันพบว่าตัวเองนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเก่า ไฟมอดดับแล้ว บ้านกลับเงียบสนิท ทุกอย่างเหมือนคืนสู่สภาพเดิม แต่ในอ้อมแขนของฉัน กลับมีร่างเด็กเล็กนอนแนบอก ใบหน้าเผาไหม้จนจำไม่ได้ แต่กลับรู้สึกว่าคือเลือดเนื้อของฉันเอง ฉันกอดแน่น ทั้งน้ำตาไหล ทั้งหัวใจเต้นแผ่ว เหมือนเข้าใจแล้วว่าหนีไม่ได้อีกต่อไป เงามืดที่เคยยืนรายล้อม ตอนนี้หายไปหมด เหลือเพียงเสียงเก้าอี้โยกที่ดังเอียดอัดเบา ฮ่าฮ่า เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนบทกล่อมยามค่ำคืน ฉันยิ้ม ริมฝีปากแตกแห้ง แต่ยิ้มด้วยความสงบ อบอุ่น จริงๆ และในวินาทีนั้นเอง ฉันไม่รู้แล้วว่า ฉันคือฉัน หรือว่าฉันได้กลายเป็นเธอไปตลอดกาล ตอนนี้เนื้อหาที่เขียนต่อเนื่องกันทั้งสี่ส่วน ได้รวมกันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำตามที่คุณต้องการแล้วครับ คุณอยากให้ผมสร้างตอนต่ออีกยาวๆ เหมือนซีรีส์หลอนต่อเนื่อง หรืออยากให้ปิดเรื่องตรงนี้เลยด้วยโทนช็อกและทิ้งความหลอนให้ผู้ฟังครับ อบอุ่นในอ้อมแขนเธอ ตอนจบ แสงอรุณแรกสาดลอดต้นไม้ ความมืดค่อยๆถอยหายไป แต่ฉันยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเก่า ในบ้านที่ไร้ซึ่งไฟไหม้ ความเงียบปกคลุมรอบกาย มีเพียงเสียงนกเช้าข้างนอก กับเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆเหมือนจะหยุดได้ทุกเมื่อ ฉันก้มมองอ้อมแขนของตนเอง เด็กเล็กที่เคยนอนแนบอกนั้นหายไป เหลือเพียงเถ้าดำละเอียดติดอยู่ตามเสื้อผ้า อบอุ่นเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นเย็นวาบ ฉันลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า มองรอบห้องที่กลับกลายเป็นเพียงบ้านเก่าโทรม ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีเงามืด ไม่มีผู้หญิงที่เคยกอดฉันไว้ ทุกอย่างเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้น แต่ในอกฉัน ยังคงรู้สึกถึงอ้อมแขนที่รัดแน่นนั้น ยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วในหู อย่าทิ้งฉัน ฉันเดินออกจากบ้าน ท้องฟ้าสว่างขึ้นทีละน้อย อากาศสดชื่นยามเช้าโอบกอดไว้แทนความมืด แต่ความอบอุ่นที่ควรปลอดภัย กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันก้าวไปตามทางเดิม แต่ทุกย่างก้าวเหมือนมีเงาตามติด ในความเงียบสงัด ฉันได้ยินเสียงเก้าอี้โยกดังเอียดอาร์ตไล่มาตามหลัง ฉันหันกลับไป บ้านหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่าน หน้าต่างทุกบานปิดสนิท แต่ในความมืดหลังบานกระจก ฉันเห็นเธอยืนอยู่ ยกแขนออก รอให้ฉันกลับไปอีกครั้ง ฉันหลับตาแน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว และก้าวเดินต่อไปโดยไม่หันกลับ แต่ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ยังติดตามมา อยู่กับฉันแล้วมันอบอุ่น เรื่องราวอาจจบลงที่การก้าวออกจากบ้าน แต่ในใจฉันรู้ดี ว่าอ้อมแขนของเธอ จะไม่มีวันปล่อยให้ฉันเป็นอิสระอีกเลย จบ ผมเขียนตอนจบให้มีบรรยากาศสงบปนหลอนปิดเรื่องอย่างสมบูรณ์ แต่ยังเหลือความรู้สึกค้างคาและเย็นเยียบในใจผู้ฟังครับ คุณอยากให้ผมทำสรุปสั้นๆ แบบบทส่งท้าย epilogue เพิ่มเติมไหมครับ เช่นเล่าผ่านสายตาคนภายนอกที่เจอบ้านหลังนี้และได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับมัน